ความเห็นเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง พลัส ทำให้ชาวตรังเกิดความเห็นต่างกันอย่างแรง การปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความง่ายต่อผู้ใช้งานเป็นประเด็นอุทาที่ได้รับความสนใจมากๆ ความเห็นต่างกันเกิดขึ้นเมื่อชาวตรังต้องรอคิวเพื่อยืนยันตัวตนในโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันทำให้เกิดความแออัดและความต้องการในการปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมชาวตรังต้องรอคิวแน่นทั้งสองประตูหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันเพื่อยืนยันตัวตนในโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่จะเปิดให้ใช้งานในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่มีเป้าหมายในการเพิ่มความสมบูรณ์และความสะดวกสบายในการใช้งานระบบการเงินอิเล็กทรอนิกส์ แต่ที่น่าสนใจคือการยืนยันตัวตนในโครงการนี้ไม่ได้ง่ายตามที่คิดเพราะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนและยุ่งยากทำให้ผู้สูงอายุต้องรอคิวและต้องการการช่วยเหลือจากบุตรหลานหรือญาติในการดำเนินการซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือหมายเลขโทรศัพท์ทำให้ต้องมายืนยันตัวตนใหม่อีกครั้ง นางสมจิตอายุ หกสิบ ปีกล่าวว่าเธอต้องมายืนรอหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนใหม่เนื่องจากเข้าใช้งานแอปเป๋าตังไม่ได้ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อมีการลืมรหัสผ่านและกดผิดหลายครั้ง นางสุนันทาเกลี้ยงสงอายุ ห้าสิบห้า ปีกล่าวว่าเธอและเพื่อนเดินทางมาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเพราะคิวในอำเภอนายงและย่านตาขาวเต็มแล้วจึงตัดสินใจมาที่ห้างโรบินสันซึ่งทั้งคู่มาช่วยญาติผู้สูงอายุยืนยันตัวตนเพราะหลายคนไม่สามารถทำด้วยตนเองได้เนื่องจากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อย นางสุนันทาเชื่อว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแต่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนยังซับซ้อนและยุ่งยากทำให้ผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานช่วยเหลือเกิดความยากลำบาก แต่ที่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นต่างกัน การปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความง่ายต่อผู้ใช้งานเป็นประเด็นอุทาที่ได้รับความสนใจมากๆมีคนเชื่อว่าการปรับปรุงระบบจะช่วยลดความแออัดในพื้นที่ธนาคารสาขาแต่บางคนก็มีความคิดเห็นตรงกันข้ามว่าการปรับปรุงระบบอาจทำให้มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นและทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกยากลำบากยิ่งขึ้น นางสุนันทาชี้ว่าอยากให้ภาครัฐปรับปรุงระบบให้ใช้งานง่ายขึ้นเช่นเพิ่มปุ่มเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือรหัสผ่านได้ด้วยตนเองในแอปหรือผ่านระบบ ThaID ที เอช เอ ดี เพื่อให้สามารถดำเนินการได้จากที่บ้านโดยไม่ต้องมาเข้าคิวแออัดที่ธนาคารหรือภาครัฐควรกระจายจุดบริการยืนยันตัวตนไปยังอบต.หรือศูนย์ชุมชนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดในการเดินทางและลดความแออัดในพื้นที่ธนาคารสาขาในเขตเมือง และนี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นต่างกันอีกประการหนึ่งการปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความง่ายต่อผู้ใช้งานเป็นประเด็นอุทาที่ได้รับความสนใจมากๆมีคนเชื่อว่าการปรับปรุงระบบจะช่วยลดความแออัดและเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานแต่บางคนก็มีความคิดเห็นตรงกันข้ามว่าการปรับปรุงระบบอาจทำให้มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นและทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกยากลำบากยิ่งขึ้น คุณคิดยังไงกับประเด็นนี้คุณเห็นว่าการปรับปรุงระบบเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความง่ายต่อผู้ใช้งานได้อย่างไรหรือคุณมีความคิดเห็นตรงกันข้ามชวนคุณมาพูดคุยกันในกลางคนเลย